พี่ดนัยมีคนสงสัยทำไมคุณหมาแก่คุณแมวสาวใส่เสื้อดำกันครับ
อืม
ไว้ทุกข์ให้กับงบประมาณล่วงหน้าเหรอครับ ดำจริงๆคือเสื้อสีน้ำเงินแต่พอออกแล้วเป็นสีดำเลยเนาะ
คือ ด้วยความด้วยความเคารพจงใจฮะ จงใจฮะที่จริงสูทดำนะมีแต่แต่เมื่อเช้าเนี่ยควักควักรูดสูทดำจากไม้แขวนเสื้อแล้วนะ แต่เอ๊ะขึ้นมาในใจบอกมันจะเยอะไปไหม ถ้าเกิดผมใส่สูทดำไปอีกตัวหนึ่ง
อืม
มัน มันจะ มันจะเยอะไปไหมตัดสินใจเอาเทามาใส่แทนก็แล้วกัน คือเรื่องของเรื่องไว้อะไรกับตัวเองไม่ได้ไว้อะไรกับใครไว้อะไรกับตัวเอง สงสารตัวเอง สงสารคนไทยอีกหลายๆคนในแผ่นดินเดียวกันด้วย มันวังเวง บอกแล้วไง ถ้าการเมืองไม่นิ่งการเมืองไม่ชัด อะไรในแผ่นดินนี้ก็แก้ไม่ได้ ใครที่มีหน้าที่ต้องแก้ปัญหาของบ้านของเมือง เสียสมาธิเสียเวลาไปกับการแก้ปัญหาทางการเมือง เพราะเสียเวลาเสียสมาธิกับการกับการแก้ปัญหาทางการเมืองมันจึงทำให้ไม่เหลืออะไรมานั่งแก้ปัญหาของบ้านของเมืองที่เป็นปัญหาจริงๆดังนั้นภาษาประชาชน อย่างผมผมนี่แหละ ผมผมก็รู้สึกวังเวงผมก็รู้สึก ว่าเว มองไปข้างหน้าถ้าเกิดสิบเก้าผมไม่เห็นอะไรผมไม่รู้จะเป็น มันจะเกิดอะไรขึ้นและบ้านนี้เมืองนี้มันจะขึ้นต่อไปอย่างไรยกตัวอย่างเช่นจะแก้ปัญหาภาษีทำอย่างไรผมยังนึกไม่ออกเลยนะ ประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นคุยสักครั้งหนึ่ง กับทางฝั่งของสหรัฐเลย
มีคิวยังอ่ะได้คิวยัง
อย่าว่าแต่จะได้คุยกับทรัมป์เลย เอาแค่นั่งประชุมกับ เบอร์หนึ่งของ ยู เอส ที อาร์ เบอร์หนึ่งของสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐ สถานะเขาเทียบเท่ากระทรวงนะ เผลอๆบทบาทไม่ได้แพ้กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนะบอกก่อนนะไอ้สำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐ ยู เอส ที อาร์ เนี่ย แม้กระทั่งแค่จะนั่งจะได้นั่งคุยกับเบอร์หนึ่ง ยู เอส ที อาร์ อย่างเป็นทางการเป็นเป็นรอบ kick off มาสักรอบหนึ่งยัง ก็ยังไม่มีเลยอ่ะ ใช่ไหม
ตามนั้น
แล้วแล้วเดี๋ยวนี้นะการค้าสมัยใหม่ การค้าสมัยใหม่เวลาเขาเวลาจะไปคุยกับใครเนี่ยยิ่งไอ้พวกที่ตัวใหญ่กว่าเราต้องไปให้ครบ ขณะที่เรา จะบินไปเจรจาเรื่องของการค้า รัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์ต้องเป็นตัวยืนตัวหลักอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
สำนักงานผู้แทนการค้าของทำเนียบรัฐบาลก็ต้องเป็นคนที่เกาะติดไปด้วยใช่ไหมล่ะ
จำเป็น
ขณะเดียวกันรัฐมนตรีกลาโหมไอ้กลาเอ่อรัฐมนตรีกลาโหมคุณก็ต้องไปด้วย ต้องฉวยโอกาสลำเลิกเรื่องความสัมพันธ์ทางการทหารเรื่องของความมั่นคง
อืม
และอาจจะไปแลกเปลี่ยนเรื่องการซื้อ อาวุธยุทโธปกรณ์เป็นเป็นเป็นอีกเป็นอีกเป็นเป็นอีก
ชุดโชว์ก่อน
option หนึ่งในแพ็กเกจในการเจรจาการค้า
อ่า
ขณะเดียวกันคุณจะต้องมีรัฐมนตรี ต่างประเทศร่วมคณะไปด้วยคุณต้องไปเป็นกองทัพถูกไหมล่ะ
ยกทีมไปอ่ะ
แต่คำถามก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศประเทศไทย เข้าสหรัฐไม่ได้ สหรัฐเขาไม่ให้วีซ่าใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการส่งอุยกูร์กลับประเทศจีนเมื่อเมื่อเร็วๆนี้ เขาแบ็คลิสต์เขาไม่เขาไม่ออกวีซ่าให้เข้าประเทศเขา
อืมรัฐบาลแก้เกมละตั้งคุณวิชัย
ขณะเดียวกัน คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกความมั่นคงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ถูกแบ็คลิสต์ไม่ได้รับวีซ่าให้เข้าสหรัฐด้วย
ไปส่งอุยกูร์
ตายห่าแล้วกู
พี่ชัยไง รัฐมนตรีคลังไงเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยไง
ตัวรัฐมนตรีรองนายกมั่นคงควบรัฐมนตรีกลาโหม แล้วก็รมวต่างประเทศสองคนนี้ไม่สามารถเข้าประเทศสหรัฐได้
อืม
ที่เข้าได้ก็จะเหลือแค่
รองนายกรัฐมนตรีคลัง
คลังพาณิชย์ เวลาเจรจาเนี่ยมันต้องเจรจาเป็นแผง
แพ็คแล้วก็ทุก
มันต้องเจรจาเป็นแพ็ค
ทุกคนที่มีบทบาทต้องไปคุยทีเดียว
ถูกมาก เออแล้วมันต้องสามารถที่จะในการเจรจา อะไรที่เป็นความเป็นความตายมันต้องม้วนเดียวจบ หรือขั้นตอนในการตัดสินใจมันต้องสั้นที่สุด ถูกไหม
อืม
ไม่ใช่โอ้ไม่รู้อธิบายไงวะ เอาเอาเอาแค่นี้ก็แล้วกัน
อ่ะมีคนกระเซ้าเย้าแหย่มา
ไอ้อย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าเครียดเหมือนกันนะ
อืม
บางทีดูไปแล้วมันว่าเวว่าเวอย่างบางเรื่องนะ เพราะฝ่ายการเพราะฝ่ายบริหารเพราะรัฐบาล เอาสมาธิเอาเวลาเนี่ย ไปแก้ปัญหาทางการเมืองมากเกินไปจนกระทั่งพละกำลังในการที่จะเคลื่อนปัญหาทางเศรษฐกิจบางเรื่องที่เรามีความรู้สึกว่ามันวันเดียวมันต้องแก้ได้ ติดไปหมดเลย
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าทางช่องเก้าผมจะเอาเรื่องหนึ่งมาเป็นตุ๊กตานะติดตามนะพรุ่งนี้เช้าผมบอกก่อนเลย โครงการคุณสู้เราช่วยจำได้ไหม
อืม
ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
รัฐบาลประกาศร่วมเอ่อเขาประกาศร่วมกับแถลงร่วมกับแบงก์ชาตินั่นแหละ คลังแบงก์ชาติร่วมกันโต๊ะตั้งโต๊ะแถลงโอ้ยเปิดตัวโครงการคุณสู้เราช่วยเป็นโครงการแก้หนี้ประชาชน
ใช่ใช่ อืม
ปักธงจะแก้หนี้ประชาชนให้ได้กี่ล้านคนก็ไม่รู้
ห้าเดือนผ่านไป
จากวันนั้นถึงวันนี้ปรากฏว่า มี มีลูกหนี้รายย่อย มีลูกหนี้ประเภทหนี้ครัวเรือน ได้ขึ้นทะเบียนได้เข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยแค่ผมจำได้ว่าสองแสนเองมั้ง
น้อยมากเอาเป็นง่ายคนไม่ได้
มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้รับคนไม่ได้สนใจเข้ามากับโครงการนี้
คือคือหนี้ครัวเรือนมีเป็น
เยอะนะเท่าไหร่
เยอะมากเลยอะปรากฏว่าพอถึงเวลามีโครงการช่วยหนี้ครัวเรือนกลับไปลงทะเบียน ที่ได้ผ่านการตรวจสอบและได้ได้ได้ลงทะเบียนได้รับความช่วยเหลือแค่แสนสองแสนคนมันเป็นได้ไง
นั่นสิ
ในที่สุดเขาก็พบกันแล้วในที่สุดนะ รัฐบาลแบงก์ชาติก็รู้แล้วว่า อะไรเป็นจุดตายของโครงการคุณสู้เราช่วย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่ work มันไม่ตอบโจทย์การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน รู้ปัญหาหมดทุกเรื่อง ปัญหาของโครงการนี้อยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ถามว่าเมื่อรู้ปัญหารู้จุดอ่อนรู้จุดตายของคุณสู้เราช่วย แล้วนะ แล้วคุณจะแก้ และคุณจะแก้จุดอ่อนและคุณจะคลายปมที่เป็นจุดตายของคุณสู้เราช่วยเพื่อให้การแก้หนี้ประชาชนหนี้ครัวเรือนมันถึงฝั่งฝันคุณจะแก้เมื่อไหร่ รู้ปัญหาแล้วคุณจะแก้เมื่อไหร่ทำไมกระบวนการ รู้ปัญหาความรู้สึกช้านะกว่าจะกว่าจะรู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยผ่านไปสามเดือนรู้ว่า ธันวามกรากุมภากว่าจะรู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยกุมภามีนากว่าจะรู้ปัญหา เมื่อรู้ปัญหาแล้ว จากมีนาเมษามานี่จะสิ้นพฤษภาอยู่แล้ว ยังยังงงๆยังไม่รู้ว่าจะแก้อย่างไร โอ้ยตายแล้ว ผมว่าคนในคนในรัฐบาลนะไม่โง่นะก็ฉลาดทั้งนั้นผมเห็นฉลาดทั้งนั้น
อืม เกิดอะไรขึ้น
แต่แต่ว่า
เกิดอะไรขึ้น
มัน มันมันมันแก้ไม่ได้
อืมทำไม
หรือไม่แก้สักทีหรืออะไรอย่างไรหรือหรือหรือมีอะไรที่พันแข้งพันขาอยู่ ผมก็สรุปว่ามัวแต่แก้ปัญหาทางการเมืองกันอยู่นั่นแหละ ไม่รู้สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาไอ้เรื่องคุณสู้เราช่วยมาขยายภาพ
อืม
อ่ะต่อ